ห้าเหตุผลที่เราไม่ควรทนกับสิว ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนมาพบกับนุชาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะคุยกันในเรื่องของประเด็นสิวอีกแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับสอบถามกับนุชามาเยอะมากๆเลยนะครับ ว่าพี่นุชาครับ พี่นุชาคะ การที่เราเป็นสิวเนี่ยมันมีผลเสียต่อเรายังไงบ้างนะครับ และเหตุผลอะไรนะครับที่เราควรที่จะรีบรักษาสิวของเราให้หายไปนะครับ หรือว่าบางคนนะครับกำลังตัดสินใจในการรักษาสิวอยู่ว่าเราควรที่จะรักษาให้หายตอนนี้ หรือว่าจะรอให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยเกิดการสมดุลโดยไม่ต้องใช้ยาอะไรรักษาเลย อาจจะรอช่วงประมาณอายุ สามสิบ เราจะทนรอได้หรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับนุชาก็จะมาพูดถึง ห้า เหตุผลที่เราไม่ควรทนกับสิวนะครับ ว่าถ้าเราทนไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือสิวเป็นสาเหตุที่เราอ่ะไม่มั่นใจ เพราะว่าหลายๆคนนะครับที่เป็นสิวแล้วก็มาปรึกษากับนุชาเยอะมากๆเราก็ตัวนุชาเองในอดีตนะครับที่มีปัญหาเรื่องสิวที่มันเยอะมากๆเลยนะครับถ้าทุกคนได้ตามคลิปของนุชาประมาณ สี่ถึงห้า ปีก่อนเนาะทุกคนก็จะเห็นได้ชัดว่านุชาเนี่ยเป็นสิวที่ขึ้นเต็มหน้าเลยนะครับดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเรามักจะเจอกับคนที่เขามาทักเรานะครับหรือว่ามานินทาเราหรือว่าพูดกับเราเสียหายหายส่งผลทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตดังนั้นนะคะนุชาคิดว่าใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะรักษาสิวนุชาคิดว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับเพราะว่าการที่เราอ่ะรักษาสิวของเราให้หายนะครับส่งผลทำให้คนอื่นมองบุคลิกภาพของเราเนี่ยดีขึ้นดูหน้าสะอาดเกลี้ยงเกลานะครับแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นุชาอยากให้ทุกคนได้เอาไปขบคิดเนาะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวให้สิวหายได้อย่างรวดเร็วครับข้อที่สองนะครับเหตุผลที่เราไม่ควรทนกับสิวก็คือเวลาที่เราไม่รักษาสิวนะครับจะทำให้เกิดสิวใหม่ขึ้นเพิ่มเพราะว่าสิวนะครับไม่ได้อยู่ๆที่จะเกิดขึ้นเองแล้วก็จะอยู่แค่เม็ดเดียวแต่ถ้าเราอะเกิดลักษณะของผิวอักเสบนะครับแล้วทีนี้เราไม่ป้องกันไม่ดูแลไม่รักษาละเลยปล่อยปละละเลยไม่ดูแลไม่สนใจอะไรมันเลยนะครับส่งผลทำให้เวลาที่เราไปเจอความร้อนเนาะหรือว่าสครับผิวหรือว่าทำรุนแรงอะไรกับผิวเนี่ยส่งผลทำให้เกิดการเพิ่มจำนวนของการอักเสบของผิวได้นะครับดังนั้นถ้าใครไม่รักษานุชามั่นใจว่าถ้าเราเป็นสิวอักเสบอยู่นะครับส่งผลทำให้สิวของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ครับข้อที่สามนะครับก็คือก่อให้เกิดรอยสิวนะครับเพราะว่าเวลาที่เราอะควบคุมสิวไม่ได้เนาะสิวก็เกิดการเพิ่มจำนวนเกิดขึ้นพอเวลาที่มันหายไปเองเนี่ยหรือว่าเวลาที่เราไปกดไปบีบมันส่งผลทำให้เกิดรอยแดงรอยดำเกิดขึ้นได้แล้วก็จะรู้สึกว่า มันทาแป้งแต่งหน้าหรือว่าใช้ชีวิตลำบากเพราะว่ามันจะต้องเสียเงินในการใช้ยาลดรอยอีกละหรือว่าหลายๆคนนะครับเสียความมั่นใจไปเลยอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่นุชารู้สึกว่าไม่ควรทนกับสิวอะควรที่จะรักษามันไปให้หายๆซะนะครับข้อที่สี่นะครับเป็นปัญหาที่คนเป็นสิวเป็นกันแล้วก็นุชาคิดว่าทุกคนทนไม่ได้แน่นอนเพราะว่าตัวนุชาเองนะครับก็กำลังเผชิญอยู่ก็คือหลังจากที่สิวของเราเนี่ยมันหายแล้วนะครับหรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องสิวรุนแรงนะครับมักจะทิ้งปัญหาเรื่องหลุมสิวเกิดขึ้นทุกคนทราบไหมครับว่าหลุมสิวเนี่ยรักษายากกว่าการเกิดสิวอีกเพราะว่าหลุมสิวเนี่ยมันเกิดจากการที่ผิวหน้าของเรานะครับเกิดการโดนทำลายนะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้เลเซอร์มันไม่ใช่แค่ยิงครั้งสองครั้งนะครับที่เซลล์ผิวของเราเนี่ยจะเกิดการฟื้นฟูแล้วก็เรียบนุชาเนี่ยทำเลเซอร์มาเยอะกว่าสิบครั้งอ่ะนุชาอยากจะบอกว่านุชาก็ไม่สามารถทำให้ผิวของนุชาเนี่ยเรียบสนิทได้ก็คือนุชาก็ยังมีหลุมสิวซึ่งนุชาก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเนาะว่ามันเป็นยังไงซึ่งทุกคนอ่ะก็จะจะเข้าใจว่ามันเป็นการรักษาที่ยากแล้วก็สร้างความไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแล้วก็นุชาคิดว่าถ้าใครเป็นสิวอยู่ควรที่จะรักษาเหอะเพราะว่าเวลาที่เราอ่ะเกิดสิวปะทุเกิดขึ้นหนักนะครับเพราะว่าเกิดการอักเสบอะไรต่างๆตามมานะครับก็เลยเกิดหลุมสิวเกิดขึ้นดังนั้นไม่ควรทนกับสิวนะครับดังนั้นควรที่จะรักษาข้อที่ห้านะครับข้อสุดท้ายนะครับก็คือทำให้สุขภาพของเราแย่ลงได้นะครับซึ่งนุชาได้ไปอ่านผลวิจัยฉบับหนึ่งในคลินิกนะครับเขาบอกว่าความเครียดส่งผลทำให้เกิดปัญหาเรื่องผิวได้ดังนั้นนะครับใครที่กำลังรักษาสิวอยู่หรือว่ากำลังเผชิญปัญหาสิวอยู่นะครับเวลาที่เราคิดเครียดอ่ะเราจะสังเกตได้อย่างชัดเจนว่าปัญหาสุขภาพของเราเนี่ยจะแย่ลงรู้สึกว่าเฮ้ยภูมิแพ้กำเริบรู้สึกว่าผิวหน้าของเราเนี่ยเกิดการอักเสบเพิ่มมากขึ้นผิวหน้าของเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนมาจากความเครียดทั้งนั้นนะครับดังนั้นนะครับอย่าปล่อยให้สิวของเรานะครับเป็นตัวทำลายสุขภาพสุขภาพจิตสุขภาพภายในหรือว่าแม้กระทั่งบุคลิกภาพของเรานะครับดังนั้นนะครับนุชาคิดว่าห้าข้อนี้นะครับเป็นห้าข้อที่สำคัญมากๆที่เราควรที่จะรักษาสิวของเราให้หายไปไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยนะครับหรือว่าไม่สนใจดูแลผิวหน้าของเราเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะเอาจริงๆคนแต่ละคนในสังคมโดยส่วนมากเลยนะครับทุกคนใช้หน้าตาในการตัดสินนะก็คือแบบว่าเวลาที่เราอ่ะจะไปคบใครหรือว่าไปเป็นเพื่อนกับใครด่านแรกที่เราจะเจออ่ะนุชาคิดว่าทุกคนอาจจะต้องเจอกับผิวหรือว่ากับหน้าของเขาอ่ะดังนั้นนะครับคนที่เขามองกับเราเหมือนกันในสังคมอ่ะเขาก็มองเราด่านหน้าก็คือรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวดังนั้นนะครับนุชาคิดว่าบุคลิกภาพเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรที่จะปรับให้ดีขึ้นไม่ใช่ว่าที่นุชาเนี่ยบอกว่าการที่เราอ่ะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ก็คือไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง อันนี้ไม่ใช่นะครับ การพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีก็คือยอมรับสภาพในสิ่งที่เรามี แล้วก็มีความสุขให้ได้ในตอนนั้น ไม่ใช่ว่าเราอ่ะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ดังนั้นนะครับ ใครที่อยากดีขึ้น รู้สึกว่าเฮ้ยสิวของเรามันดีขึ้นก็ควรที่จะรีบรักษาเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับ อยากจะปรึกษาสิวกับนุชาแบบส่วนตัวนะครับ สามารถ add ไลน์หรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนุชาก็จะทยอยตอบให้ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย